ไปเรียกตัวอีก
ดื่มน้ำเย็น
นี่คือเดิงง
นะนึกออก
น้ำแข็ง
เรื่องงองน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
นะครับ บ่าวไทโส้สวัสดีครับรอครับรอ
อัน นี้เพิ่นจะเดินไปไล่นก
รักไปหรือว่าสวัสดี
ลงไปไล่นก
ทุกท่านนะครับ FC
และก็ถือโอกาสนี้ทำคลิปนี่บ้านผมไงสิ เป็นทางลัดเข้าเมือง
เออ
นะ FC ทำคลิปให้เห็นเลยว่าบ้านเราเนี่ยมีทางลัดเข้าเมือง
เออ เออ
นะซึ่งไม่เคยเปิดเผยในสาธารณชนมาก่อน
โอ้โหแต่แล้ว
นะครับ
พูดดีเลย
เป็นความลับนะครับ ระดับ
ขั้นสุดยอด
ขั้นสุดยอด
เออ
เพิ่งจะเปิดเผยวันนี้วันแรก
ครั้งแรก
นี่นะก็โอ้นก
และ ครั้งสุดท้าย
โอ้ยตายแล้ว เรายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่
เหรอ
ยังไม่ตาย
โอ้เร็วไป
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ
ยังไม่ถึง200 ปีเลย
เหรอตอนแรกมีเหรอ เออจะมาอ้าง โอเค60พอแล้ววันนี้60พอแล้ว60 ปีถือรุ่งนะทุกวันนี้นะ60 ปีถือรุ่งแล้ว
เจ้าดีบ่
นอนนอน ตกข้างห้วยเลย
เอาพี่เอกยังไม่เคยไปบ่ทางลัดนี่
ไปนี่ประมาทลงไง
เอาวันนั้นไงเราก็ไปอยู่ด้วยเนาะ
จะไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ซ้าย
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลย
เออ บ่าวไทโซ
อย่าจะตรงไปน้อง
่นี่นะ อย่าขาบโฆษณา
เอกี้ซียู
ต้องอยู่ให้จบ บ่าวไทโส้รอครับรอ
นี่มีทางลัดเข้าเมืองนะท่านผู้ชม
กับข้าวน่ารัก
ทางลัดไม่ต้องเลี้ยวไปไหนก็ตรงไป
ตรงไปลงห้วย
เดี๋ยว ไม่ใช่
ไอ้ตรงนะ
เออ
ไอ้ยาไอ้ยา
เลย
อะไรนี่ มันก้อนบอกโอ้ อย่าความไหน
เดี๋ยวมันไม่ขึ้นเดี๋ยวมันไม่ขึ้น
ไอ้ยา
อย่าทำเรื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์เลยมันเขาเล่นนะ
ถ้าเกิดมันเลยลงห้วยในงานเข้าที่เรา
มันไม่ได้ เครื่องจักรมันไม่ได้
ไปไม่งมรถเอาขึ้นเลย
ตามใจใครนะมันเสียมันพลาดที่มันจบเลยนะ จะไม่มี
ผมก็เร่งให้มันขึ้นไม่งั้นมันไม่ขึ้นรถผมไม่มีแรง
เวลาแก้ตัวนะถ้าพลาดมานะ
ครับ
รถมัน
โอ้
ผมขอโทษครับ
ไม่ค่อยมีแรงบอก
ดูต้องต้อง
มีแรง เราต้องเร่งใช้ความเร็วหน่อย
นี่เรามาส่งผู้โดยสารก่อนเนาะ
ได้
นาเรา
พี่นาเราพี่นาเขา
นี่คนมาไล่นกอยู่ตรงนี้
<coughs>
จอด
ไป
อ้าว
ส่งผู้โดยสาร
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณนะ
ค่ารถ20 ครับ
อ่า ขอบคุณคุณที่มาส่งที่เราส่งนะ
ครับผม
นี่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เราเนี่ยน้ำแข็งมาที่นี่เหลือแต่น้ำเลยนะ
ละ ละลายละลายเลย
เดินตากแดดนี่น่าจะเหลือแต่น้ำเลย
เราต้องขอบคุณเขาที่เราไปส่งเขา
อ๋อที่ให้เรามาส่ง
เออ มันเป็นน้ำใจ
อ๋อโอเค
นี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับ
เออ
ได้
กระติกกระปิดกระปอย
ได้
นี่ที่เราสูบน้ำมันนั่นน่ะ
เออเนี่ย
สูบปลาเนี่ยน้ำเต็มอ่องลงเลย
มีหอยเยอะสุดในโลก
โอ้รถเจ้ามันจะรอดหรือเปล่ามันเอาแอกเอาแอกกันเลย
เราโยนลงห้วยทำเป็นกระรังเลย
โอ้โหตายแล้ว
นี่คือเผย
<coughs>
ทางลัดเข้าเมืองเนี่ยที่มันลัดแต่มันโค้งนะ
เออ
เพราะว่าแล้วมันน่าจะโค้งมากกว่าลัดนะ
ไม่มันได้ บรรยากาศ
บรรยากาศทุ่งนา
เออ มันรัดมันก็ไม่รัดแหละมันก็ได้บรรยากาศไง
บรรยากาศทุ่งนาเนาะ เอาไปลัด นี่นะสิ
วันนี้เหี่ยวเนาะ เขาไม่ได้ทำนาปรังตัวนี้ ทำได้นะ ทำได้ เดี๋ยวไม่ทำนะ
อันนี้อยากทำนาปรังก็ทำได้
<coughs> นี่น้ำแค่
ขังดีเลย
เองเลย
แต่เราต้องทำโซลาร์เซลล์ออกมาขายเหมือนที่เราว่าเนี่ย
ใช่
ขายถูกๆ เนี่ย ขายชุดละพันสองพันเนี่ย
เออ
รับรองเจ๊ง
เราลงทุนสัก 10,000 เนาะ เดี๋ยวขาย 3,000 เนาะ
ใช่
เออ ดีว่ะ
เออ เจ๊ง
เออ ทำคนเดียวนะ เออ คิดดี คิดดี คิดดี
ก็เลยอยากช่วยชาวบ้านเนาะ
เออ
คนเขาไม่มีเขาก็ใช้เครื่องสูบนะ
เออ เปิดมันนะ ครับผม กล้องจะไม่นิ่งเท่าไหร่ เพราะว่าสามล้อ ยกซ้ายยกขวานะครับ FC ก็ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับกล้องไม่นิ่งนะครับผม
เราก็ไปทางลัดเลย ซึ่งห่างจากตัวบ้านเรา
4 โล
จากนี่มองเห็นบ้านตัวเองเลยนะ
เออ
โอ้ โน่นบ้านผมเลยสิ
เออ
ห่างจากบ้านผมประมาณสัก
4-5 โล 4 โลได้
น่าจะประมาณสัก 2-3 โล
เออ
นะ
ได้
เข้าเมือง แต่ว่าผมว่ามันพอๆ กันกับทางหลักเลย
ครับผม
ทางหลักมันวิ่งเร็วได้ แต่ทางตรงนี้รู้สึกว่ามัน เอาเถอะ ยู่ไหม ต้องยู่ไหม
พูดไปพูดมาคิดถึงงูอ่ะ
ฮะ
คิดถึงงู
ไอ้ยา คิดถึงงู
เออ ทำไง ทำไงได้ปะ
ไม่
คิดถึงรักและยิ้มเขาไง
ฮะ
คิดถึงรักยิ้มเขา เขายิ้มเขามีเยอะ มีอะไรอะไร
ยา
เยอะ
ไม่พูดเด็ดขาดเดี๋ยว
เอาไปยังไง คนมันยังไม่แน่นอนเนาะ คนอยู่ไกลก็ใช่ว่าจะแน่นอนเสมอไป
เดี๋ยวค่อยพูด
ดอกบัว ดอกบัว
เดี๋ยว โอเคครับผม
สวย
บ่าวไทโส้เผยคิดถึงงู
เดี๋ยวเราให้ทำคลิปถามตรงๆ เลยนะ
เปิดใจเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อน แต่ตอนนี้เอาคลิปทางลัด
เดี๋ยว FC เขาว่าบ่าวโซ่เนี่ย
เอาเรือไปไหนเลย
ไว้ใจไม่ได้นะ
เออ เรือมัน
ครับผม
เป็นหัวเรือ
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม
ทางลัด
ทางลัดเข้าเมืองชมทุ่งด้วยนะครับผม บรรยากาศด้วยครับ รอครับ รอครับ สวัสดีครับ